สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราเอาพี่ข้าวมา โอ้โหหน้าสดมากสดไหมอะก็ถือว่าสดอยู่
สด เพราะอันนี้หนูไม่ได้แต่งหน้า
แต่ว่าใส่คอนแทคเลนส์อยู่
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
ไม่ใส่
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ลองรองพื้นไม่ได้อะไร
ทำไมตาดูวาวมากเลยอะตาดูวาวสุดๆเลย ก็วันนี้พี่อีฟจะเอาน้องข้าวเนี่ยมาแปลงโฉมจากเด็กอายุสิบเจ็ดนะคะ เพิ่งจะสิบเจ็ดไหมข้าวไม่กี่เดือนเนาะ
ใช่
เพิ่งจะสิบเจ็ดได้เดือน สามสี่ เดือน เออได้สี่เดือนใช่ก็สิบหกย่างสิบเจ็ด
ใช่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 
สิบเจ็ดได้ สามสี่ เดือนมาแปลงโฉมเป็นน้องข้าวในลุคสาวมหาลัย ยี่สิบ บวกละกัน ประมาณ ยี่สิบ นิดๆอ่ะ ยี่สิบ ต้นๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ข้าวเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนลุคได้ฉีกฉีกกฎตรงเนี้ยไปขนาดไหน
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ข้าว ห้าพัน ไลค์นะคะ และก็ฝากกดติดตามช่อง Eve My Tube ด้วยนะก็จะเริ่มแต่งหน้าเลยค่ะ
ใส่คอนแทคเลนส์หรือยัง
ใส่ไปแล้ว
สีอะไรเอ่ย
สีน้ำตาลเลือกเองด้วย
เป็นสีน้ำตาลไหนขอดูหน่อย
สวยมาก
มันแบบ big eye ไหมอ่ะ อันเนี้ย
ใช่เอ๊ะ
เป็นแบบ big eye
มันคือคอนแทคแต่มันใหญ่กว่าตา
ปกติชอบใส่สีไหนอ่ะ
สีเทาค่ะ ชอบตาดุๆแต่อยากใช่
อ๋อ เหรอตาดุดุ
แต่ว่าก็ที่เลือกน้ำตาลมาคือแบบ
มันจะหวานกว่าเหรอ
อยาก ใช่
วันนี้จะเป็นสายฝอที่มีความหวานซ่อนอยู่ แล้วจะให้น้องเค้กอ่ะเป็นคนม้วนผมนะคะ ของเราจะเลือกรอนไหนน้องเค้กหยิบมา
รอนนี้
เป็นรอนรอนนี้เนาะเค้กเนาะ
อ๋อ
เอารอนแบบเล็กๆหน่อย
ร้อนวิสลี่
แต่ว่าจะม้วนให้แบบเยอะเลยนะเค้กเอาให้หยองเลยนะ เอาให้หยองแบบเป็นฟูๆไปเลยได้ไหม
บอกมันมันมันไง
แอฟริกันไปเลยนะ
อ๋อนี่
แอฟริกันสไตล์
เฮ้ยมัน
<laughs>
เอาให้แบบหยองมาแล้วส่วนข้าวเนี่ยขอให้แต่งสายฝอให้สุดไปเลยเนาะ
แต่เริ่มหยิกมาก
ขั้นตอนแรกนะคะ ของการแต่งหน้าก็คือการลงรองพื้น อันนี้หนูรองพื้นของพี่อีฟ หนูไม่มั่นใจว่าสีผิวหนูมันจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองมาสวอตบีบนิดเดียวพอ น่าจะได้แหละ แต่ว่าไม่ต้องลงเยอะนะคะ
ส่วนหนูก็จะม้วนผมให้เขา มันผลชอบเลย
อ๋อ คนทำผมนี่
โอ้โหเค้ก
<laughs>
หนูเป็นคนมีสิวก็ปกปิดสิวได้เลย แต่ไม่ได้หนามาก เอาแบบไม่หนามาก
ไม่ต้องลอยมากใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวมันจะลอย เพราะว่ามันไม่ใช่เบอร์ของเรา อุ้ย
เฮ้ยอะไรเอ้า
อู้ อู้ผมผมติด
ใหญ่
แล้วก็ลงแป้งพับของอะไรไม่รู้ เอาของแม่มา
อ๋ออันนี้ของแม่เลยเนี่ย
ใช่ อันนี้เบอร์ก็จะแบบของแม่อีกอะเพราะว่าแม่หนูเป็นคนขาว แต่ว่าหนูใช้ได้ เพราะมันไม่ได้วอกหรือแบบเกินไป เนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยเลยอะต่อไปนะคะ เขียนคิ้วค่ะ นี่สอเขียนคิ้วในของเราเลยนะแบบคือดิใช้มาจนเล็กแล้วอะมันเป็นแบบดึงอย่างนี้ แล้วก็แบบทุกคนน่าจะเคยใช้กันนะคะ โอ๊ยไม่ใช่ขนาดอะแค่หยุดก่อนได้ปะ
อ่ะพี่พี่น้องเค้กอยู่ก่อน มาแล้วครับ
ก็เขียน
เขียนไปเลย
เขียนวาดคิ้วไปตามโค้งคิ้วของเรา
นี
ได้เล่ ย พอเราวาดโค้งเสร็จแล้วเราก็ระบายได้เลยค่ะ
So beautiful.
ต่อไปก็อีกข้างนึงให้เหมือนกันเลยค่ะ ข้างนี้จะโค้งหนูจะเห็นชัดหน่อยเพราะว่าพี่เขาจับหนูกันคิ้ว ต่อไปนะคะเราก็จะทาตาเป็นอันนี้มันนานมากแล้วอะมันนานมากจริงๆอ่ะเดี๋ยวให้เปิดดูว่านานไม่นานแค่ไหน ว่านี่ <laughs> ใช้จนจะหมดแล้วค่ะ แล้วก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นสีสีอะไรไม่รู้อะสีชมพู ชมพูเข้ม ทาไปบนเปลือกตาให้ทั่วๆเลย ทาไปบนเปลือกตาให้ทั่วเลยค่ะ อยากได้เข้มอยากได้อ่อนเราก็สามารถแบบเติมเติมได้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งให้เท่ากันให้เหมือนกันเลย ข้างนี้ไม่ค่อยถนัดอะ ข้างนี้ไม่ค่อยสวยเลยอะมันไม่ถนัดเลยค่ะ
พี่ข้าวถนัดขวาอย่างเดียว
ถนัดข้างนี้แต่ค่ะแต่จะเขียนคิ้วข้างนี้สวยมากกว่าข้างนี้ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการกรีดอายไลเนอร์ แต่จะแบบไม่คมมาก เดี๋ยวเราพลาด เพราะหนูเป็นคนที่กรีดอายไลเนอร์ค่อนข้างยากมาก
ต้องต้องให้น้องเค้กพักก่อนนะครับตอนนี้
ใช่
เดี๋ยวจะมีการไหม้
ต้องให้พักก่อนเดี๋ยวแบบปึ๊ดไปก็แบบจบเลยอะแล้วก็ระบายให้เต็มนะคะ อย่าให้มันมีพื้นที่สีชมพูที่เราตกแต่งตาไปเมื่อกี้ ทุกคนว่าไงคะ
ทุกคนว่าไงบ้างน้องๆสวยไหมเฮ้ยพี่ว่าสวยนะ
ได้ปะ
เออสวยจริงน้องเค้ก
แต่ข้างเนี้ยลุ้น <laughs> แต่ข้างเนี้ยต้องมีลุ้นเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกัน
เออก๊อปปี้มาได้ไหมก๊อปปี้แล้วก็วางเลยได้ไหม
ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะดีนะ องศาก่อน
เพิ่มเพิ่มว่าเท่ากันไหม
เอ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> แป๊บนึงนะ
โอ้ยสวยสวยสวย
ไม่เหมือนกันก็อย่าว่ากันนะ <laughs> เพราะมันได้แค่นี้จริงๆ
เออ
ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการดัดขนตาให้ที่งอนๆนะคะ เพื่อที่มันจะงอนๆแล้วก็ปัดมาสคาร่า แต่ตอนนี้เราต้องมาดัดขนตากันก่อน เพราะว่าขนตาเรามันทิ่มลงนะคะ ต้องให้ดัดให้ขึ้นไหมแบบอย่างนี้ ตอนเด็กๆกลัวมากเลยอันเนี้ย <laughs> กลัวมันหนีบตา
น้องเค้กเป็นไงบ้างยากไหม
หนูว่าตอนแรกอะยากเพราะว่าหนูอะไม่เคยม้วนอะไรอย่างนี้แต่พอม้วนได้แล้วอะมันง่ายมากแบบหมุนไป
อืม
ไหนอุ้ยสวยอะ
เรื่อย
นี่พี่ข้าวถูกใจนะครับ
ดีนะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการปัดมาสคาร่า อันนี้ก็ต้องใช้สมาธิ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพลาดนิดนึงก็คือแบบเปิดหมดเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะปัดแก้ม อันนี้นะคะ เราก็จะปัดแก้มเป็นสีนี้ หมดนะ <laughs> ก็คือน่าจะใช้สีนี้บ่อยแหละ ปัดไปตามพวงแก้มเลยค่ะ อืม สีชัดมาก ปัดบางๆพอนะคะ ไม่ต้องเข้มเกิน เดี๋ยวแก้มมันจะเด่นกว่าใครๆเขา ไฮไลท์จมูกนิดนึง เพราะเราไม่มีดั้ง เพราะเราไม่มีดั้งเลย แล้วก็ใช้ที่ไฮไลท์นะคะ
อุ้ยตั้งขึ้นแล้วอะ
เดี๋ยว
อ่ะยังยัง
ขนาดนั้นเลยเหรอ ต่อไปนะคะ ก็ใช้ที่มันเป็นสีน้ำตาลที่ทำแบบเนี้ย เนี่ย
มันคืออะไรเหรอ
มันคือที่ไฮไลท์เหมือนกัน แต่มันจะเป็นแบบนี้
เขาเรียกว่า shading หรือเปล่า
Shading
ไม่รู้ว่า
contour หรือ shading ก็ได้
contour ดั้งละกัน ให้มันดูแบบมีอะไรแบบเออ
มีดั้งอะ
นั่นแหละ
อุ้ย
เหมือนไปทำมาปะ <laughs> ต่อไปก็ทาปากกันเลย
เดี๋ยวโดนหัว
สี่ศูนย์เจ็ด เอ้ย สี่เจ็ดศูนย์นะคะ ของ Maybelline ละกัน ลิป matte มาก matte จนแบบหนักปากเลยอะแล้วก็ข้างบน อยากลงตัวเนี้ยด้วยอะข้างในนิดนึงตอนนี้นะคะก็แต่งหน้าและทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มันเป็นลอนแบบลอนหวานๆอะเพราะว่าเครื่องมันลอนเล็กแต่ว่าจริงๆอะเราอะเราต้องลอนใหญ่ๆเนาะแต่ว่า
เพราะเราหน้าบาน
<laughs> เพราะเราหน้าใหญ่ไอ้ลอนเล็กๆก็มันเหมาะกับคนหน้าเล็กๆแต่ว่ามันก็หวานดีอะหวานดีไหมพี่ทิม
อือฮึ
ไหนดูสิ
มันก็ได้อยู่นะ
มันก็ได้เป็นลอนแบบผู้หญิงหวานๆอะหวานๆแบบติดๆหน่อย
ไม่เคยลอนผมเลยนะคะ อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยเห
เออ
ใช่
รอ
ชอบไหมอะ
ปกติจะหนีบตรงตลอดเลย เพราะว่าเป็นคนชอบผมตรง
เรารู้สึกว่าสวยไหมเดี๋ยวขอดูในกล้องหน่อย
รู้สึกว่าสวยมาก
โอ้ยสวยมาก
รู้สึกว่าสวยมากนะ
เอ้ย สวยนะสวยนะ
ตอนนี้นะคะพี่ข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นลุคอะไรคะข้าวบอกเพื่อนๆหน่อย
ลูกสาวเปรี้ยว
มันก็เปรี้ยวได้แค่นี้แหละเพราะว่าข้าวเขาแบบเขาเป็นแบบยังเด็กๆอยู่เนาะก็แต่งหน้าโทนแบบมีมีสีปากมีสีตานิดนึงใส่คอนแทคเลนส์ผมอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่มันจะ
ใช่
อืม
ออกแนวหวานๆหน่อยเนื่องจากลอนมันเล็กอ่ะแล้วก็ใส่เสื้อปาดไหล่นิดนึงแต่ว่าปาดไม่ได้อะเสื้อมันเล็กเพราะว่าใส่เสื้อพี่อีฟแล้วก็ใส่ตรงสร้อยคอตรงเนี้ย
ช็อกเกอร์
ช็อกเกอร์
เออจริงๆอ่ะพี่อยากให้ใส่ต้มหูอันใหญ่ๆแต่ว่าหูเขาเหมือนกับมันตันไปแล้วอะ
มันยังไม่รู้ว่ามันไม่ได้มาใส่มาเป็นปี
ไม่ค่อยได้ใส่ไม่ค่อยได้ใส่ก็ลุคก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะไปออกไปหาอะไรทานด้านนอกมาดูกันว่าข้าวจะเป็นยังไงบ้างพอเวลาออกไปข้างนอกถือว่าเป็นครั้งแรกกับการทำผมแบบนี้เลยนะ
ใช่ ใช่ครั้งแรก
เออน้องๆทางบ้านนะคะให้คะแนนกันเท่าไหร่สำหรับลุค create แบบนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะแล้วก็ชอบให้พี่ข้าวแต่งลุคแบบนี้ไหมหรือว่าอยากให้พี่อีฟไปแต่งลุคแบบสิบสองนี่ทำยังไงอ่ะ
สิบสอง
สิบสองทำยังไงอ่ะหน้าไปแล้วอ่ะเอ้ยทำได้นะทำได้นะถ้าอยากให้ทำอะไรยังไงอ่ะเข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
มาแล้ว
ว้าว
ตอนนี้นะคะ พี่ข้าวนะคะก็ได้มากิน เค เอฟ ซี ค่ะ
มั่นใจไหมคะกับชุดที่แต่งวันนี้
ก็มั่นใจเพราะมันก็ปกติเลย
สวยไหม
สวยค่ะ
สวย
มันก็เหมือนลุคชินในชีวิตประจำวันนะ
หรอไม่แค่มีเปลี่ยนผมนิดนึงกับชุดแปลกไปไหมอะน้องข้าว
อืม ใช่ ไม่นะ
เหมือนเดิม
ใช่ มันก็เหมือนเดิมปกติเลยแบบ
อ๋อมัน
ปกติทั่วไป
แต่แบบนี้
แต่แค่แปลกตรงผมนั่นแหละ
อ่า
เพราะเราไม่เคยดัดเลยนะคะ
อ๋อ
มันก็เริ่มคลายตัวแล้ว